ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของคาตานะแล้วก็ ice wall แล้วก็ skin ปืนนั่นเองนะครับน้องๆเออแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งสร้างรหัสใหม่หรือว่าเพิ่งเล่นเกมใหม่นะครับวันนี้นะครับก็เข้ามาเอาโค้ดกันได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะหรือว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่หรือว่าเป็น เอฟ ซี คนเก่านะครับที่เข้ามาแล้วหรือว่าเข้ามาดูแล้วนะครับน้องๆก่อนอื่นเลยนะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับพี่มีกิจกรรมให้เล่นนะครับน้องๆก็คือคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับตัวละครเอล็อกหนึ่งตัวกับเพชรห้าร้อยสิบเพชรนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเพชรนะครับห้าร้อยสิบเพชรนะครับหรือว่าตีเป็นเงินนะครับก็ประมาณสองร้อยบาทนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีละกันนะครับน้องๆแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองหรือว่าแท็กเข้าไปในกลุ่ม Garena Free Fire อะไรก็ได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คนไหนที่กดไลค์กดแชร์แล้วนะครับก็กลับมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะโค้ดที่พี่จะมาแจกนะครับโคตรแรงเลยนะครับแล้วก็ได้จริงด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดของวันนี้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ก่อนที่จะไปโค้ดหรือว่าของนะครับพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมช่วงนี้นะครับสายฟรีเยอะมากนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็บางคนนะครับเพิ่งสร้างรหัสใหม่แล้วก็ยังไม่รู้เล่นด้วยนะครับเนาะบางคนนะครับก็เล่นมานานนะครับแต่ยังไม่รู้นะครับน้องๆเพราะว่ามีกิจกรรมลับด้วยนะครับเนาะที่หลายๆคนยังไม่รู้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สายฟรีนะครับก็คงดูไว้เลยนะครับน้องๆแบบว่าควรดูไว้เลยนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมแบบว่าสายฟรีที่ จี เอ็ม เขามาแจกนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะรายงานแต่ละกิจกรรมนะครับเนาะเป็นสายฟรีตัวไหนบ้างแล้วก็สายเติมตัวไหนบ้างแล้วก็สายฟรีได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับน้องๆเออก็ติดตามคลิปพี่ได้เลยนะครับน้องๆมาอยู่กับกิจกรรมตัวแรกเลยนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมตัวแรกนะครับก็เป็นกิจกรรมแอนดูตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็สามารถมาเล่นกันได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับก็อยู่กับเรานะครับสิบเจ็ดวันกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้แล้วนะครับน้องๆก็คือแต่ละวันนะครับจะมีกิจกรรมให้เราทำนะครับเนาะเราก็สามารถไปทำกันได้นะครับน้องๆก็คือไปทำแล้วก็มารับโทเค็นหรือว่าโทเค็นตัวนี้ได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้เล่นนั่นเองนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับน้องๆก็คือก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะครับแต่ละเช้านะครับเข้ามาในเกมเราต้องได้มาอ่านก่อนนะครับเนาะว่ากิจกรรมวันนี้หรือว่าภารกิจวันนี้นะครับต้องได้ทำอะไรบ้างนะครับน้องๆส่วนภารกิจนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับน้องๆก็มีทางด้านของสังหารศัตรูบ้างแล้วก็ วิ่งให้ครบบ้างนะครับน้องๆแล้วก็ยิง เอ ดับเบิลยู บ้างอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าง่ายนิดเดียวนั่นเองนะครับเนาะสำหรับภารกิจนั่นเองนะครับน้องๆก็สามารถมาทำกันได้หรือว่ามาเล่นกันได้นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้เล่นกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะก็คือแต่ละเช้าเราเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็คือวันที่ ยี่สิบเก้านะครับวันที่ ยี่สิบเก้า จะเป็นวันพิเศษที่สุดเลยนะครับน้องๆก็คือจะรับนะครับน้องๆก็คือแบบว่าทางด้านของกระเป๋าตัวนี้นะครับถาวรกันไปเลยนะครับน้องๆเราก็เรียนปลุกแอนดูนะครับเข้ามานะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับน้องที่แรๆนะครับน้องก็จะน่าจะเป็นกระเป๋าตัวนี้นะครับก็แบบว่าสามารถเข้ามารับกันได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับน้องๆก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็แต่ละเช้านะครับเราเข้ามานะครับน้องๆแล้วก็มาเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของ airboard นะครับที่เป็นของ rare ในนี้ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นสายฟรีทั้งนั้นเลยนะครับใครที่เป็นสายฟรีนะครับมาเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตรงนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็สามารถมาเล่นกันได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ที่แรกๆของเราวันนี้นะครับน้องๆก็คือเปิดให้เล่นแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เชียร์ทีมไหนอยู่นะครับน้องๆก็คือแบบว่าสามารถเลือกได้เลยนะครับเนาะว่าโดนใจสิ่งไหนหรือว่าเชียร์ทีมไหนอยู่นะครับน้องๆก็แบบว่าสามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็รับของขวัญรางวัลไปเลยนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆก็คือเราเลือกหนึ่งทีมนะครับเนาะส่วนพี่นะครับจะเลือกเป็น อี โว นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับก็คงถามนะครับพี่ทำไมผมไม่รู้อย่างงู้นงี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับน้องๆก็คือเลือกมั่วๆก็ได้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบทีมไหนนะครับก็เลือกไปเลยนะครับน้องๆก็เลือกมั่วๆก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันมีได้รางวัลอยู่แล้วนะครับน้องๆก็คือสำหรับรางวัลนะครับก็แบบว่าง่ายมากนะครับน้องๆก็คือก่อนอื่นเลยนะครับให้เราเลือกนะครับเนาะก็คือให้เราเลือกนะครับหนึ่งทีมนะครับน้องๆก็คือไป วี เอส กันนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ชอบทีมไหนหรือว่าชอบคนไหนนะครับก็เขาอยู่ในทีมไหนนะครับก็เลือกไว้ได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนของรางวัลนะครับน้องๆก็คือมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็คือมีทางด้านของโทเค็นบ้างแล้วก็มีทางด้านของบัตรเพชรบ้างนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนของรางวัลนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็หลายๆคนนะครับก็คงถามนะครับได้จริงเหรอพี่นะครับน้องๆก็คือได้จริงนะครับนี่เลยนะครับน้องๆก็คือรางวัลผู้ชนะนะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะบัตรเพชรนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับรางวัลปลอบใจก็เป็นโทเค็นตัวนี้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับของขวัญแบบนี้นะครับก็สามารถเล่นกิจกรรมตัวนี้กันได้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับที่ให้เราไปเชียร์นะครับน้องๆก็คือการแข่งขัน Free Fire World Series นั่นเองนะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายคนนะครับก็ยังไม่รู้เล่นตรงนี้นั่นเองนะครับเนาะก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับน้องๆก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็ยังมีชุดตัวผู้หญิงตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องๆก็เป็นชุดผู้หญิงแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรสวยเลยนะครับน้องๆส่วนพี่นะครับก็ยังไม่ได้สุ่มอยู่นะครับน้องๆเพราะว่าเมื่อวานนะครับติดภารกิจนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ ผู้ชายนะครับน้องๆก็แยกให้เรานะครับถึงห้าชิ้นส่วนนะครับเนาะแต่สำหรับพี่นะครับน้องๆก็คือพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเนาะสำหรับเรื่องของชุดผู้ชายนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็ถือว่าแยกให้เรานะครับเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็คือแยกให้เราถึงห้าชิ้นส่วนกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็มีชุดผู้หญิงตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีแว่นตาตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ที่แรๆเลยนะครับน้องๆก็คือเป็นชุดผู้หญิงนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นชุดผู้หญิงมังกรตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นมังกรขาวแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าโคตรเท่เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับน้องๆก็คือครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่หกสิบเพชรนะครับแล้วก็สิบครั้งนะครับอยู่ที่หกร้อยเพชรนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีเหรียญด้วยนะครับน้องๆก็คือเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเราก็สามารถไปแลกได้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีคนถามพี่มาเยอะมากนะครับเนาะสำหรับเรื่องของฟรีนะครับก็สามารถมาดูตามนี้ได้เลยนะครับเนาะก็คือจะเล่นได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมิถุนายนนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องของฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆตอนที่พี่จะแจกโค้ดนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอชี้แจงก่อนนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับว่าโค้ดจะใส่ได้วันที่ยี่สิบสี่นะครับน้องๆก็คือวันที่ยี่สิบสี่นะครับจะใส่ได้ตอนยี่สิบสามนาฬิกานั่นเองนะครับน้องๆก็คือจะเปิดให้ใส่นะครับเนาะ หนึ่งหมื่น คนเท่านั้นนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่ใส่ได้นะครับก็กลับมาบอกพี่ด้วยนะครับเนาะก็สิบสามไม่ใช่สิบสามนาฬิกานะครับน้องๆก็คือยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเองนะครับเนาะก็จะเปิดให้ใส่โค้ดตัวนี้นะครับน้องๆสามโค้ดกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดแบบนี้นั่นเองนะครับน้องก็มีจำกัดด้วยนะครับน้องก็คือ หนึ่งหมื่น คนเท่านั้นนะครับก็รอได้เลยนะครับน้องๆก็คือยี่สิบสามนาฬิกานะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับอย่าว่าพี่ไม่บอกนะครับน้องๆก็คือโคตรแรเลยนะครับเนาะก็มีทั้ง ice wall ถาวรนะครับเนาะแล้วก็ skin คาตานะเอสนะครับแล้วก็ skin ปืนนะครับถาวรด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อย่าลืมไปใส่กันได้นะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดตัวนี้นะครับบางคนก็ส่งมาถามพี่นะครับว่าพี่ผมใส่แล้วทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้นะครับน้องๆก็คือจะใส่ได้วันนี้นะครับเนาะแล้วก็ยี่สิบสามนาฬิกาด้วยนะครับถ้าใส่ตอนนี้นะครับไม่ได้แน่นอนนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือวันนี้นะครับเนาะวันเดียวเท่านี้นั้นนะครับน้องๆก็คือจะเปิดให้ใส่นะครับยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเองนะครับเนาะถ้าครบ หนึ่งหมื่น คนแล้วนะครับน้องๆโค้ดจะถูกปิดเหมือนเดิมนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าใครเร็วใครได้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็อย่าลืมนะครับน้องๆไปใส่กันได้นะครับยี่สิบสามนาฬิกานั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดวันนี้นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้นะครับพี่มาชี้แจงนะครับน้องๆก็คือหลายๆคนนะครับเข้าใจผิดนั่นเองนะครับเนาะว่าวันที่ยี่สิบสี่จะใส่ได้นะครับน้องๆก็คือมันมีเวลาของมันด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับน้องก็คือทั่วเซิร์ฟนะครับจะใส่ได้นะครับน้องๆ หนึ่งหมื่น คนเท่านั้นนั่นเองนะครับเนาะก็สามารถเอาไปใส่กันได้เลยนะครับน้องๆสำหรับเรื่องโค้ดนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นซินยี่สิบสามนาฬิกานะครับน้องๆเออก็อย่าลืมนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นโค้ด rare จริงๆนะครับน้องๆก็มีทางด้านของ ice wall คาตานะแล้วก็ skin ปืนอย่างที่พี่บอกนั่นเองนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่ใส่ได้นะครับเนาะก็กลับมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับน้องๆว่าใส่ได้จริงๆนะครับเออ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ได้มารายงานกิจกรรมด้วยแล้วก็แจกโค้ดด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมาให้เล่นด้วยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับน้องๆบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอหลอกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับน้องๆใครที่อยากได้ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองด้วยนะครับน้องๆแล้วก็แชร์ไปในกลุ่มอะไรก็ได้นะครับที่เป็นเกี่ยวกับ Garena Free Fire ของเรานั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะโค้ดวันนี้นะครับน้องๆก็เอาไปใส่กันได้นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากใส่โค้ดนะครับเนาะก็มีกันถึงสามโค้ดนะครับน้องๆก็อย่าลืมด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้อะไรหรือว่าอะไรให้อยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับน้องๆก็บอกพี่มาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำคลิปเกี่ยวกับอันนั้นให้นะครับน้องๆก็คืออยากให้พี่ทำแบบไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับน้องๆก็คือคอมเมนต์มาด้วยแล้วก็ได้ลุ้นเพชรไปด้วยนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็น่าจะมีช่องพี่ช่องเดียวนะครับน้องๆก็คือคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ได้ลุ้นเพชรไปด้วยนะครับก็ฝากด้วยนะครับน้องๆก็คือฝากกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย